เด้อ
ค่อยเด้อสติ๊ก เด้อยู่ใต้ข้างล่างพูนไปทางผมค่อยไปทางพุ่นหลายอยู่
เดี๋ยวค่อยเปิดอีกทีเนาะ
แล้วค่อยเปิดไล่ไปเรื่อยๆ
ป๊าด หลายอีหลีได้พี่น้องพู
แดงเต็มเลย สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้านะสติ๊กเนาะ
จ้า
เช้านี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ด หาเห็ดหมายนี่แต่เก่ามันแต่เก่าแต่ก่อนเพิ่นสิเป็นเห็ดถ่านเนาะสติ๊กเนาะ
แมน
เห็ดถ่านออกหลายๆพี่น้องถ้าพี่น้องจำได้
สาวติ๊ก เมื่อวานนี่ที่สาวติ๊กไปเก็บ เออย่างนะหน่อทือ มันอยู่ในใต้หุ้มตะเคียน
แม่นจ้ะ
คือกันสาวติ๊กเห็นเห็ดถ่าน แต่มันบ่กี่ดอกสาวติ๊กก็เลยพาบ่าวเคนมาเบิ่งไม้นี่เพราะว่าปีที่แล้วค่ะมันออกเต็มเลยนี่
สิพาลูกๆมาเก็บเนาะ
จ้าน้องอิ๋วน้องลูกภูมิปีที่แล้วค่ะ
นี่นะพี่น้อง
มาลุ้นกัน รอบนี้ออกอยู่บ่
รุ่นไปนำกันเลยสิได้เห็ดหยังสิมีเห็ด ฐานให้เราเก็บอยู่บ่
บ่เห็นเลยล่ะ ปีที่แล้วเนี่ยห้วย
พี่แนวหลายเด้แต่ติ๊กเนาะ
แม่น
เต็มเลย
โอ้ยบ่าวเคน สาวติ๊กเห็นเห็ดน้ำหมาก
แม่นบอกเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดก่อ
เห็ดน้ำหมากป๊าดเห็ดน้ำหมากกะหลายอีหลีพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง บ่ได้ตัว
เห็ดน้ำหมากโอ้อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากเนาะ
<laughs> นี่เห็ดน้ำหมากจ้ะบ่แม่น
บ่แม่นเห็ดก่อ
บ่แม่นบ่แม่น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ พุ่นน่ะ
ป๊าด
ออกเป็นแผ่นเลยพุ่น มันยังดอกสวยมากเลย
โอ้ยพุ่นน่ะ สติ๊กอยู่ใต้ใบไม้
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป เอานี่ก่อน ทีละจุดก่อน
น้ำหมากแดง
พูดดิพูดก่อน ป๊าด สวยมากเลยออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยบ่าวเคน
งามดีพี่น้อง
ตัดเลยเด้อจ้ะ
แดงสดมาก
เด็ หนึ่งไอ้แจ่วสมๆ เด็ เก็บให้อย่าให้เลอะแหงจะได้ล้างง่ายๆ
แดงสดดี ถ้าอยากให้ล้างง่ายต้องต้มก่อน ลวก
แม่นลวกก่อน
ลวกก่อน
เด็ พี่
ว้าดหมูแดง
พี่พี่
ในโคนสติ๊ก เก็บให้หมดเลยจ้า
โอ้ บักปาล์มเนาะนึกว่าดอกเห็ด <laughs> เห็นแดงคือกันเอาดอกนี้ก่อนเด้อจ้า อุ้ยสองดอก
เกิดใหม่เกิดใหม่
เด็ อืมเกิดใหม่น้อยๆบอกเคน
เกิดใหม่น้อยๆเนี่ยกำลังเป็นหมู่อยู่สติ๊ก
นี่ดิ พอดีแซ่บได้ล่ะ เอาเลยเนาะ
จ้า หมู่น้อยๆนี่
เห็นดิ
นี่ดอกงามดีเด้ อ๋อ
พูดดิ
งามครับพี่น้องดอกตะมุตะมิ
ปาดนี่ เบิ่งดอกเพิ่นนี่
นี่ครับ
ยังน้อยๆอยู่เนาะพอดีแซ่บ
น่ากินขนาดเลย
ดิ ท่ออย่างนี้
ยังสิเอาอีกนี่นี่สติ๊ก
แม่น พอมาเบิ่งใหม่เนาะ
แปลกครับ
เพราะเราต้องหมั่นยามยันเฮ็ดทานเรา
ออกเนาะ
ออก
แบบนี้คือ
พี่พี่
เป็นเห็ดน้ำหมากได้
เตือเขามาเขาเจอแต่เห็ด
เจอแต่เห็ดถ่าน
นี่บ่ทางนี้ นี่ดิ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ บ่ได้ออกอันนั้นนะมันออกเป็นแบบ
ออกเป็นหมู่เนาะ
แม่น
เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลย ไม่ได้ออกทีละดอกทีละใดเนาะ แบบนี้เก็บมัน
นางเด็ดอยู่หมู่เดียวเลยพี่น้องจ๋า
นั่งเด็ดหมู่เดียวเลย
ไม่ต้องเดินเลยเนาะ
อ้อมต้นปาล์มอยู่ไม่ได้ไปใส่ที่นี่
บักปาล์มอย่าหล่นใส่หัวสาวติ๊กเด้อ เม็ดใหญ่อยู่ได้นี่ดอกนี้โรยเลยเด้อจ้ะ
ให้ ให้เบอร์
เอาได้อยู่ยังแข็ง ดิ เบิ่งคือสิโรยยังแข็งคัก สามดอก ในจุ่มเดียว มาทางพี่ดู
อ้อม
สำรวจดู
อ้อมตัวนี้ก่อน
ก่อนที่บอกเคนเห็นฮะเนาะ
จะเอาไม่ทั่วก่อนสติ๊ก อันนี้อ้อมไปเหมือนกันพี่น้อง จับดอกสติ๊ก
สองแต่ใหญ่มาก นี่ดิ บักใหญ่ ดิ
ดอกงามขนาดเนาะ
สอดส่องสายตาดูบัดนี้
หาหาใช่ใช่
พี่พี่บอกคิด
ใช้
พี่พี่พี่
ปลา
นี่ดิ
ขึ้นไปอยู่ข้างบน
โอ้ยนี่ก็มี พุ่นจะติ๊กเห็นหมูพุ่น
อืม
แต่เอาดอกนี้ก่อน ดิ
เห็ดน้ำหมากล้วนๆเลยพี่น้อง แดงเต็มตะกร้าละงานนี้ อืม
นี่
หมู่แต่ละหมู่เนาะ
เป็นหมูเป็นหมู
มันซอน
เอาโรยเลย ละลายในมือเลย
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ
ไหนอ้อมไปทางพุดู
มาลุ้นกัน
มีอีกอยู่บ่ เดินขึ้นมาทางนี้
นี่บสติ๊ก
ยังบ่เห็นจ้ะ โอ้เห็ดดังหมูบานเพอเวอร์แล้ว
<laughs>
นี่เด้นี่เด้บอกเค้ก โอ้ เยอะมาก
โอ้ โอ้ ค่อยๆเด้อ
เยอะมากเยอะมาก
ทางตกเด้อ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้เดี๋ยวสติ๊กเปิดก่อน มันอยู่ใต้อันนี้ ใต้กองก้านนะบอกเคนเยอะมากเลยโอ้
ค่อยลุ้นกัน
เปิดก่อนเปิดก่อน
ปอด น่ะพี่น้อง โอ้
หุ้ยมีเห็ดอันนี้พร้อม เห็ดเกาะ นี่ไง โอเค
อืม
เด้อ
ค่อยเด้อสติ๊ก เด้ออยู่ใต้ข้างล่างพูดไปทางผมก้อยไปทางพุ่นหลายอยู่
เดี๋ยวค่อยเปิดอีกทีเนาะ
เดี๋ยวค่อยเปิดไล่ไปเรื่อย
ป๊าด หลายอีหลีได้พี่น้องพู
ๆแดงเต็มเลย
อืม
อืม
อือพร้อมกันอีก เอาซ้อนได้เนาะ
มันซอน
ทางนี้โรยเลยโรยหรือปวกกิน อย่ามันเนาะ
จ้า
เอาเท่าที่เอาได้นี่บอกเขียนดอกนี่
เก็บมาเลยจ้า
โอ้ยโรยแล้ว หลายเนาะ ป๊อด แม่งสั่งเขามาเกิดกันกระจุกมุมนี้ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่อีดีได้นี่ ใช่คำนี้ได้เลยได้นี่เนาะบอกเคนเนาะ
งามคัก ดอกแดง สดสวยขนาดเลย
สวยเนาะ
หลายพร้อม
ปลูกกิน ไปทางพุ่นก่อนไป
ใต้ใบไม้
อึบอึบ เฮ้ยครึ่งตะกร้าแล้วบ่าวเคน ถ้าเป็นเห็ดถ่านโอกก็เป็นตะกร้าไปได้มุมนี่ฮะเนาะบ่าวเคนเนาะ
ออกหลายทุกปี
แม่น จะติดเก็บข้างนี้ก่อนกล้องอยู่มุมนี้ เด็กขามัน ถึกเด็ดมาละ เก็บแบบมันมือเลยพี่น้องจ๋า
<laughs> มันนี่ดีแต่เพิ่นออกหลายแบบนี้ฮะ
คือ เด็ก มาพี่ปวกกิน มาโอเคมาพี่บัดนี้ เอ้ยอยากเจอบอกสำนี่ เอ้าปวกกินเบิดแล้วบอก
อืม
ปวกกินเบิดแล้ว
ปวกกินหมดแล้ว
นี่ดิเห็ดอะนะ
เห็ดก่อ
เห็ดโกะ เถ่าเบิดเลย
ก่อเท่าแล้ว
อืมนี่ปวกกินเบิดผู้ ละลายเต็มกองทางเลย
นี่แหละ
กองทางหรือกองก้านกิ่งก้านปาล์ม แต่ บอกเคนสติ๊กสิเอิ้นว่ากอง
ของทาง
กองทาง ทางปาล์มพี่น้อง
ทางทาง
เอาง่ายๆจ้ะ เรียกทางปาล์ม ชุบ นี่ โอ้ อยู่ในนี่เต็มเลยนะบอกเคนเนาะ สอง ดอกนึง เห็นไหม สวยปะ
สวย ดอกพอดีเทศเนาะ
อืมบอกเคน ดอกนี้น้อยนี่ เอ๊ะเอ๊ะ มด
มด
<laughs> ปวก
มดเนี่ยปวกเนี่ยระวังเด้อ
อืม เด็
อ่าเถอะ สามสี่ดอก มุมเดียว
เธอดอกตะมุตะมิ ชุบ นี่ ยิงบ่ ดู
หาเบิ่งสติ๊ก
หึ
สำรวจเบิ่งในกองก้านมีอีกบ่
นี่นี่เฮ็ดอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวสติ๊กอุ้ยมันอยู่เต็มเลยบอกเคน เฮ็ดกอบัดนี้ เฮ็ดกอหรือเฮ็ดนาแหล่เนาะบัดนี้
อืม
พี่น้อง บอกสติ๊กดูนี่ สติ๊กสับสนระหว่างเฮ็ดกอเฮ็ดนาแหล่
นี่นี่สติ๊กตรงนี้
มันดอกม่วงเต็มที่เลย อันดิ อันดิ
มันคนละสีเนาะ
มันคนละสีกัน นี่ดิ
นี่ สีแดงกับสีม่วง
นี่
ค่อยๆเปิด
นี่ดิดอกนี่บอกเคน
มาลุ้น มาลุ้นข้างใน ติ๊กต้องเอากิ่งไม้ออกก่อน เดี๋ยวให้สเปาเคนช่วยเปิดเนาะ แล้วค่อยมาลุ้นกันพี่น้องข้างในสีน้อยสีหลายส่ำใดครับ เปิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับดูดิ
เยอะ
ดูดิ ไล่มานี่น้ำสติ๊กหมู่นี้ หมู่นี้ก็งาม
ดูดิ เยอะมาก
เยอะมาก
นี่บอกเคนตะมุตะมิอยู่นี่ดิ ดิ
ดอกน้อยๆ
เก็บเลยเด้อจ้า
ป๊าดดอกน้อยๆใต้ หมู่นี้งามอีดี
เด็
มันเป็นรอยดอกบ่อยู่นี่สติ๊ก
อยู่ใส่ได้คำนี้บ่เคน
<laughs> เก็บมานี่เก็บ
เฮ็ดน้ำหมาก
เพิ่นเป็นหมู่ใหญ่เนาะเพิ่นเป็นหมู่ใหญ่
หมูใหญ่ สำหมูเดียวแล้วนี่เนาะ
จ้ะ
พอออกก็บ่ได้ไกล
เพิ่นอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
ดอกก็สวยพร้อมนะ
โอ้มามาเบิ่งนี่
เสียใจเลยมามือใหม่
โรยหมดนี่
เอาเลยเนาะดอกสำนี้แห้งแซ่บ ดูดิ ดูดิ เยอะแค่ไหนผู้ อันนี้ฮัน จักสิเอิ้นว่าเฮ็ดก่อหรือเฮ็ดนาแลเนาะ <laughs> ยังสับสนอยู่ ต้องรอคอมเมนต์จากพี่น้อง พี่น้องจะช่วยบอกสาวติ๊ก
สีบ่คือกันเด้เนาะ
จ้าบอกกินดอกนี้
อือฮึ
เด้
ติ๊กจะเก็บมุมไหนก่อนมุม
มุมนี้จากไปพุ่น
จ้า
มา ดอกจักไปใส่ กิ้งกือกินแหละ
แดดพอดีเนาะ
<laughs> แดดส่องพอดีเลย พอดีให้เห็นกล้องมันจ้า แสงเยอะเกินไปก็บ่สวยได้ภาพเนาะพี่น้องเนาะ
แสบตา
แสบตา มาสาวติ๊กสิบังแสงไปนำ นี่เด้ โอ้ขายาวขนาด เด้
ขายาวเนาะ หมู่นึง หมู่นึง
นี่สีมัน มันเป็นสีเละๆอ่ำๆนะนี่ แต่มันขายาว ดอกสุดท้าย พะนะ บ่ได้หน่อยเด้อ
หมู่เดียว หมู่เดียวครึ่งตะกร้าเลย
พิลึกพิลั่มหลายอีหลี ฮ่า ต่างบ่แวะมาเบิ่งเนาะบ่เคนเนาะ นี่เลยหามากับต้นปาล์มต้นนี่เดี๋ยวมันก็อยู่ระหว่าง นี่ หลายอีหลี เด้
อ้อม
ในหนึ่ง สาวติ๊กบกแกงดอกสาวติ๊กสิเอาไปหนึ่ง แล้วเอ็ดแจ่วพริกสด สมสม
จำเนาะ
จำ แซ่บอีหลีแหละแสงบอกบอกเคน อ่ะมา มาเบิ่งกันนี่ อันนี้จ้ะมีสองมีสองชนิดแหละเนาะ
มีสองสี
ตระกูลเดียวกันจ้ะแต่มันมีสองสี แต่สติ๊กสิรอคอมเมนต์จากพี่น้องว่านี่มันคือ เห็ดก่อหรือเห็ดนาแหละ
<laughs>
<laughs>
แต่ตัวนึงเห็นเห็ดน้ำหมากแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
จ้า
เซฟเลย
หลายอีหลีเป็นรอยดอกคือว่าฮะเละนี่นี่
มาแต่เช้า
สิบ่ฮอดแดนไหนเบิ่งดูนี่
ครึ่งตะกร้าพวกพี่น้อง
แม่น หมายังไม่ได้ไป
ทางใดเลยเนาะ
ทางใดเลยมาแวะเบิ่งนี่ก่อนเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปทางอื่นอีกจ้า
ครับผม ไปหาต่อเนาะ ครับผมเอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ